สวัสดีครับ สวัสดี FC สวัสดี พี่น้องแล้วก็ สวัสดีท่านผู้ชมช่อง YouTube แล้วก็ เพจ Facebook ช่อง น้องใหม่จัยรักด้วยนะครับ
Okay.
วันนี้ก็มาอยู่กับเจ้า Kobeco
Wow.
sk200 Super X Mark X ครับรุ่น 8 อยู่กับงาน ขุดคลองไส้ไก่ครับ ขุดคลองเก็บน้ำใช้ในไร่อ้อยเนาะ อันนี้ก็ ถืองานหมูครับ ถือว่างานหมูแล้วเนาะขุดแค่นี้นี่ แต่ก็ ต้องใช้ คนขับที่ มากประสบการณ์สักหน่อย มาดูการ ทำงานแล้วก็งานการ แต่ง slope ของแกครับ คนขับก็ ประสบการณ์ก็ 20-30 ปีแล้วมั้งเห็นแกว่า
Wow.
ถือว่าทำงานได้เร็ว ความลึกก็ประมาณสัก2 เมตรครับ ปากบ่อก็อยู่ประมาณที่4 เมตรครับ ประมาณนี้ ทำเป็นคลอง ดักน้ำแล้วก็เก็บน้ำไว้ใช้ในไร่อ้อย ขุดติดป่าเลย ตัดราก ต้นไม้ ประมาณสัก 200-300 เมตรนี่แหละไม่ถึง 400-500 ก็กะจะเอาวันเดียวให้เสร็จครับ
Okay.
ทำเป็นงานชั่วโมง ขุดลงไป2 เมตรกว่าๆนี่ น้ำออกแล้วครับ งานหน้าฝนก็จะเป็นอย่างนี้แหละเนาะ ขุดไป แค่ไม่กี่เมตรนะเจอตาน้ำแล้ว น้ำซึมน้ำซับออกมา เต็มเลย หน้างานก็ประมาณนี้ครับ ดูครับความสวยงามก็ เท่าที่เห็นครับ ถ้าเป็น มุงกี ติดใบมีดนี่ก็จะ ปาดรากไม้ได้เนียนกว่านี้ครับทีนี้มัน มีรากไม้เนาะ มันตัดรากไม้ไม่ค่อยขาด มาดูการทำงานของเจ้า SK200 ครับ คูณ8คันนี้ก็ ป้ายแดงเมื่อ6 ปีที่แล้วครับนี่อายุ6 ปีแล้ว ผ่านประสบการณ์มา ผ่านงานมาเยอะแล้วครับคันนี้ เสียงเครื่องก็ยังนิ่มๆอยู่ ถือว่า คนขับก็ ใจเย็นครับดูแลรถดี ร้อนมากครับวันนี้ ขนาดอยู่ในร่มครับอบอ้าว บรรยากาศเหมือนฝนจะตกเลยครับ แต่ยังไงก็ ขอให้ขุดเสร็จก่อนแล้วกัน ไม่งั้นนี่เละตุ้มเป๊ะครับถ้าฝนตกมานี่ เดี๋ยวจะพาไปดูใกล้ๆครับดูการ แต่ง slope แล้วก็ เก็บขอบเก็บคัน มาดูใกล้ๆครับ ตรงนี้ก็ออกจะแข็งสักหน่อย ทั้งแข็งทั้งเหนียวเลยมั้งตรงนี้ ดินเหลืองๆครับขุดลงไปนี่ อาจจะมืดๆสักหน่อยนะครับเพราะว่าอยู่ในร่มเนาะ แดดร้อนมาก ขับนี่ชิวเลยครับ อายุตั้ง 5-6 ปีแล้วก็ ต้องมีเสียงบุ้งกีมีอะไรบ้างเลยเนาะเป็นเรื่องปกติครับ บูทก็เริ่มหลวมแล้ว งานชั่วโมงก็ต้อง เร่งกันหน่อย เพราะว่ากะจะเอาให้เสร็จภายในวันเดียว เมื่อเช้าก็มาลงงานสักประมาณ9 โมงกว่าๆเนี่ย9 โมงครึ่งมั้ง ตอนนี้ก็ขุดมาได้สักประมาณสักน่าจะ100 เมตรครับ ความยาวก็น่าจะ200 กว่าเมตร น่าจะได้ครึ่งทางแล้ว แต่งคันครับแต่งเบิร์ม
Okay.
ถือว่าคนขับนี่ พี่คนขับนี่แกฝีมือมากครับ งานนี่ออกมาแบบ สวยครับ ถือว่าดีเลยครับ
Okay. Yeah.
อาจจะมีสูงมีต่ำบ้างก็ เห็นเรื่องปกติแล้ว อยู่ในรถก็จะมองยากครับ ถือว่าอาศัยประสบการณ์ การทำงานอยู่กับรถมานานครับ นี่ครับ ดูการเก็บ slope ครับ แบบไม่มีใบมีด ฟันก็ อาจจะทู่แล้ว โอ้เสียดายไม่ได้ถ่ายตอน หน้างาน งัดตอยูคาให้ดูเนาะ หลังจากกินข้าวเสร็จก็จวดกันต่อครับนี่ ขุดเร็วมากครับ ถ้าอ่านงานได้เข้าใจงานก็ ไปได้ไวครับสำหรับคนขับ ต้อง ทำเวลาสักหน่อยครับ เพราะว่าจะเอาให้เสร็จแล้วก็ย้ายรถกลับบ้าน งานหน้าฝนก็จะประมาณนี้แหละเนาะ ไม่ค่อยมีงานอะไรครับ ไม่ค่อยจะทำไม่ค่อยจะมีงาน เป็นจ็อบงานไป คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรเยอะครับ พามาดูงาน6 ปีแล้วก็ ทำเงินให้เถ้าแก่ได้เยอะแล้ว
Wow.
6 ปีแล้วนี่ ก็ มีซ่อมมีชำรุดบ้างเป็นเรื่องปกติครับ ตามอายุ แต่สภาพรถก็ยังดูดีอยู่ครับ ถือว่า 80% เลยครับนี่ มีใบมีดมานี่ จะแต่ง slope ง่ายกว่านี้ครับ อันนี้ก็ ต้องใช้ หลังมุงกี ถากเอาเนาะหรือว่า สไลด์เอาจากข้างมุงกีนั่นแหละ อาจจะมืดๆหน่อยนะครับเพราะว่า ไอ้ตัวรถนั้นอยู่ในร่ม ส่วนบุ้งกีนั้นอยู่ตากแดดครับ มันเลยกลายเป็น มืดครึ่งหนึ่งสว่างครึ่งหนึ่ง การเก็บ slope ก็ ใช้ ฟันขอบครับ ถากออก ทีละหน่อยแล้วก็ ใช้หลังมุงกีสไลด์เอาการที่จะทำแบบนี้ได้ก็ ต้อง น่าจะ ถือว่ามีประสบการณ์มาเยอะเลยครับ
Okay.
กว่าจะขุดแบบนี้ได้นี่ ต้อง น่าจะ หลายปีแล้วขับรถมาเป็น น่าจะเป็น10 ปีนู่นแล้วมั้งครับ หรือว่าบางคนก็อาจจะไม่ถึงเนาะ ก็แล้วแต่ว่า คนขับแต่ละคนนั้น ก็ IQ ไม่เท่ากันครับไม่ว่ากันเรื่องนี้ จะให้ทำได้ดีเหมือนทุกคนก็ คงไม่ใช่ครับอาจจะมี ดีบ้างไม่ดีบ้างเป็นเรื่องปกติ ข้างบนก็จะมีขี้ตมครับ เป็นหลุมเอ้ยไม่ใช่เป็นหลุมเป็นหลุม น้ำขังบ้าง ดูการตัด slope โดยการใช้ หลังมุงกีครับ สไลด์ข้าง สังเกตดูเวลาแก ยกมุงกีขึ้นนี่แต่ละมุงกีนี่ ดินนี่ เต็มมุงกีครับ งานก็เลยออกไวครับ ดูนะครับ สังเกตดูนะ เนี่ย มาดูกันต่อครับ คลิปนี้ก็พามาดู เจ้า sk200 ครับ Super XM
Okay.
ทำงานชั่วโมงครับ ขุดคลองน้ำ คลองเก็บน้ำ ในไร่อ้อยครับ ไม่รู้ว่าจะมองเห็นได้ป่ะ มันอาจจะย้อนแสงสักหน่อยนะ คลิปนี้ก็ มาดูการทำงานครับของรถขุด เจอดินแข็งครับตรงนี้ ขุดโยนดินขึ้นไปบนคันแล้วก็ ตัดยอดเลยครับทีเดียวจบเลย ยังไงก็อย่าลืม ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ช่อง น้องใหม่จัยรักด้วยนะครับ ตรงนี้ก็ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปให้ดูแล้วครับ ว่า งานนี้ยุ่งครับ แล้วก็ อากาศก็ร้อนฝนก็ตก เลยไม่ค่อยมีงานเท่าไหร่ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับ
Okay.
มาดูตอน เข้าโค้งครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็โค้งแกโค้งได้เนียนมากครับ ตรงนี้ก็ขั้นไว้เนาะ โค้งก็เนียนมาก ก็มีแอนบ้างครับตรงนั้นก็ มี โค้งเล็กน้อยเพราะว่า ตามพื้นที่เนาะ มาถึงนี่ เข้าโค้งครับ ฝนก็จะตกครับไม่รู้ว่าจะเสียทันหรือเปล่า ขุดลงไปนี่น้ำแตกเลย ประมาณ2 เมตรนี่น้ำออกแล้ว เสียดายไม่ได้ถ่ายตอนเข้าโค้งให้ดูเนาะ วันนี้มีโทรศัพท์เข้า ฝนมาแล้ว ดูกันไปยาวๆเลยครับ สำหรับคลิปนี้ ยังไงก็อย่าลืม ฝากกดไลค์ กดติดตามกด Subscribe ช่อง น้องใหม่จัยรักแล้วก็ เพจ Facebook น้องใหม่จัยรักด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเจ้า Kobe 200 Super X ครับ กับงาน ขุดคลองไส้ไก่ ทำเป็นแหล่งน้ำในไร่อ้อย ข้างล่างเป็นดิน เหนียวเหลืองครับ ดินเหนียวปนทราย ดินชั้นล่าง มีน้ำออกครับ ชั้นบนเนี่ยดินดำดีมากครับ เจ้าโกเบ200คันนี้ก็ เบอร์5ครับรถประหยัดไฟ อ๋อไม่ใช่ ประหยัดน้ำมันประหยัดน้ำมัน
Okay.
หยอกหยอกครับหยอกหยอก เบอร์5ประหยัดไฟ ถ้าอยู่กับเครื่องใช้ไฟฟ้าเบอร์5ก็ประหยัดไฟนะครับ แต่ถ้าอยู่กับรถก็ คงต้องเป็นประหยัดน้ำมันแหละเนาะ หยอก คลิปนี้ก็ อาจจะไม่จบครับเพราะว่า ฝนจะมาแล้ว ยังไงก็ ที่แรกก็ว่าจะรอให้ดูตอนจบเนาะ อาจจะมีเสียงลมเข้าก็ต้องขออภัยครับเพราะว่าฝนกำลังจะมาแล้ว ฟ้าเริ่ม มืดมาแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ มาดูงาน ขุดคลองไส้ไก่ครับ แล้วก็ อยู่กับเจ้า sk200 Super Xm ครับ งานขุดคลองไส้ไก่ สำหรับคลิปนี้ก็ ต้องขอลาไปก่อนเนาะ ยังไงก็อย่าลืม ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ก็ ฝากเพื่อนๆพี่น้อง ช่วยกันกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ต้องลาไปก่อนครับฝนจะตกแล้ว โชคดีมีความสุขทุกท่านครับ สวัสดีครับผม
Run.